ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆและคุณแม่ไปเล่นน้ำที่บางแสนสองนะคะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองเด้อจ้ะเด้อ บางแสนสอง วันนี้ก็เป็นวันแม่นะจ๊ะ วันแม่ วันแม่สากลโลกนะจ๊ะเนาะ พาคุณแม่กับเด็กๆไปเล่นน้ำอยู่บางแสนสองนะคะ วันนี้
มาเที่ยวบางแสนสองจ้า บรรยากาศบางแสนสองเด้อจ้าเด้อนี่ มีสไลเดอร์ให้เด็กน้อยพร้อมนะคะ บางแสนสองนะคะ พี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ <laughs> มันสูง มันสูงติลูก สไลเดอร์อีหยังมันคืออยู่สูงแต่ <laughs> สนุกไหม สนุก สนุกไหม
เจ็บตีน
คนไปแลน
ตรงนู้นก็จะเป็นแพเด้อจ้ะเด้อ แพท่องเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ สามารถพาครอบครัวขึ้นไปร้องเพลงคาราโอเกะเทิงหั้นได้ มีคาราโอเกะนะคะ เอาเครื่องดื่ม แล้วก็มีอาหารเสิร์ฟด้วยนะคะบนแพ อันนี้เป็นภาพมุมสูงเนาะจ้ะเนาะ อยู่หม่องที่เพิ่นเอาสไลเดอร์มาตั้ง น้องก้อยก็ขึ้นมาเทิงๆ มาเก็บวิวบรรยากาศรอบๆบางแสนให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ในส่วนของอาหารนะจ๊ะ มีหลายอย่างเด้อจ้ะ กุ้งเผา ต้มยำ ข้าวผัด แล้วก็ยำปลาเผาเนาะจ้ะนะ ส้มตำเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นขายเป็นเซตเด้อจ้ะเด้อ เซตหนึ่งกะแบ่งเท่านี่แหละจ้า สิกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ ย่างมาเห็นฝูงปลาบักใหญ่หนึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้า น้ำใสมากเลย น้ำใสมองเห็นตัวปลาเด้อจ้ะเด้อ อยู่หม่องนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ